แมวเปลี่ยนสีได้ มาลองดูกันค่ะว่าแมววิเชียรมาศเมื่อโตขึ้นสีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นยังไงลองดูกันนะคะ Lana จะได้ไหมฮะ จะได้ไหม หลับแล้วเหรอ เป็นไงง่วงเหรอ Lana